กราบสวัสดี ผมนายวรพุธ อ่องซาน นักเรียนชั้น ปวช หนึ่ง ช่างยนต์ เอ แอล สอง เลขที่ สี่สิบเอ็ด วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง ฟาสต์ แอนด์ ฟิวเรียส เจ็ด เร็วแรงทะลุนรก เจ็ด ครับ ต่อจากภาคที่หกนะครับ โอเว่นชอนะครับ ได้ไปซ่ากับพวกพี่ดอม และพวกพี่ดอมได้ตามไปอัดมันจนตกเครื่องบินนะครับ และทำให้มันได้รับบาดเจ็บ ได้เข้าโรงพยาบาลนะครับ และพี่ชายของมันได้มาหาที่โรงพยาบาลครับ เด็กกับชอ ได้มาเยี่ยมหาและจะตามไปล้างแค้นให้กับน้องชายนะครับ มาคนเดียวพังโรงพยาบาลทั้งกลับมาเป็นกองทัพอะครับ เหมือนลุงข้างบ้านนะครับ ตัดมาที่พี่ดอมและเลตตี้ยังจำเรื่องราวในอดีตไม่ได้ ดอมเลยพาเธอมาย้อนวันวานสักหน่อย เลตตี้ได้ลงแข่งรถ Audi อาร์ แปด และเธอก็ซิ่งจนชนะมาได้เลยทำให้เลตตี้สับสนและมีคนมาทักเธอ เลตตี้เลยปาบเข้าให้เลยครับ เลตตี้เลยสับสนครับมากครับ ของไบอันได้เป็นพ่อลูกอ่อนอย่างสมบูรณ์แบบและ และคอปและเอเลน่าเมียเก่าของดอมก็ทำงานสืบสวนเช่นเคยครับ ฮอปได้ไปส่งเอเลน่านะครับ และคอปขึ้นมาครับ เจอกับเด็กกับชอฮะเลยทำการอัดกันนะครับ ฟัดเหวี่ยงตีรันฟันแทงนะครับ เขียวไอ้เขียวกับไอ้แดงต่อยกันครับ ต่อยกันต่อยกันนะครับ ต่อยกันสวะสะสวะสะเอเลน่าขึ้นมาช่วยฮอปนะครับ และยิง และเด็กกับชอได้โยนระเบิดมาครับทำให้สองคนระเบิดตกจากตึกมาครับ ตกลงมาใส่รถนะครับ แล้วก็แต่ไม่เป็นอะไรครับฮอปและได้ตามไปเก็บฮานจาก The Fast ภาคที่สามนะครับ ที่โตเกียวโตเกียวดริฟต์นะครับ จากนั้นดอมได้มาหามีอาน้องของดอมนะครับ และมาเยี่ยมไบอันนะครับ และดอมได้รับโทรศัพท์จากเด็กกับชอว่ามีระเบิดอยู่หน้าบ้านนะครับ ตอนจากนั้นก็ระเบิดตูมฮะดอมมองดูบ้านเนี่ยครับ และคอปได้เข้าโรงพยาบาลรักษาตัว และพี่ดอมได้เข้ามาเยี่ยมหา เยี่ยมเป็นไงบ้างเอาฉันสบายดี โอ้ นี่มีผู้ร้ายหลุดออกมาคือเด็กกับชอพี่ของชอนั่นเอง และมันกำลังตามจะมาเก็บของพวกเราทุกคน ได้จ้ะที่รัก สู้ๆนะ โอเค ฉันฝากให้นายด้วยนะ จากนั้นดอมก็ได้มาหา ชอนพระเอกของโตเกียวดริฟต์นะครับและเอาของ ของแฮนมาให้นะครับคือผ้ากางเขนนะครับ และดูรูปภาพนะครับและ มางานศพของแฮนนะครับ ดอมกำลังซาบซึ้งและมีรถที่ใครไม่รู้ครับกำลังมองดอม ดอมก็จ้องไปฮะ จ้องไปฮะและดอมได้ขับรถตามไปนะครับ ซิ่งกันมันเลยฮะซิ่งกันจนไม่รู้อะไรครับลงมาท่อใต้น้ำครับ เอารถชนกันนะรถต่อรถฟันต่อฟันตู้ต่อตู้นะฮะชนกันตู้ม เป็นโกโก้กับซีเรียลคันเลยครับและจ้องตากันฮะ กำลังจะยิงกันแล้วมีหน่วยรบไม่ทราบชื่อฮะมาช่วยฮะ ช่วยดอม หน่วยรบอะไรไม่รู้นะครับขอไม่
ได้โนบอดี้ได้บอกให้ช่วยตัวแรมซี่มานะครับเพื่อจะได้ใช้ตาเทพอย่างสมบูรณ์และดอมได้เรียกชาวแก๊งมาครับ
ภารกิจภารกิจแรกก็เริ่มขึ้นโดย พี่ดอม ได้ปิ๊งไอและพี่โรมันได้ปิ๊งไอเดียว่าให้เราลงมาจากฟากฟ้าในเทือกเขาที่ไม่มีคนรู้จักฮะ โดยการบินจากฟ้าและทุกคนได้ตกลงฮะว่าจะบินจากฟ้าน่านฟ้าลงมาในเทือกเขานะครับ ตอนนี้ก็ได้วางแผนกันนะครับแล้วก็ กำลังแผนวางแผนว่าจะทำยังไงครับตอนนี้ทุกคนก็ได้ขึ้นเครื่องบินเอารถขึ้นเครื่องบินอย่างเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ทุกคนพร้อมแต่พี่โรมันยังไม่พร้อมนะครับ ทุกคนก็ลงมาแล้วครับว้ายเสียวดากกันนะครับทุกคน โอ้โห พี่ดอมทุกคนแล้วถึงแล้วแต่พี่หำโรมันนะครับยังไม่ถึงยังรออยู่ ฟากฟ้าซิ่งกันแล้วครับ ตอนนี้กำลังยิงกันสนั่นแล้วครับ ไบอันนะครับแล้วจ่อรถเข้าไปหานะครับเจอกับพี่จาพนมครับช้างกูอยู่ไหนเฮ้ยไม่ใช่นะครับ ต่อยกันยับนะครับตอนนี้และจากนั้นก็ได้พาตัวแรมซี่อย่างสุขเสร็จแล้วครับตอนนี้กำลังกำลังจะโดดหนีโอ้โห เกือบตายครับตอนนี้ ได้เจอแขกที่ไม่ได้รับเชิญครับ ลูก ไอเด็กกระชอฮะกำลังซิ่งนะฮะแล้วก็มีพี่โรมันเข้ามาช่วยไว้นะฮะโอ้โหชนตุ้ม
ดอม ได้ซิ่งกระแทกฮะจนตกนะฮะ และจากนั้นก็ดอมก็โดนล้อมนะฮะจนกระแทก
ได้จากแตกกันแล้ว
รถพี่ดอมจนตกแต่ไม่ตายครับ จากนั้นได้ช่วยแรมซี่อย่างเรียบร้อยครับตกไม่ตายครับว้าว จากนั้นก็ได้ ช่วยแรมซี่อย่างสำเร็จและเธอพวกพี่ดอมก็ได้ถามแรมซี่ว่าตาเทพไปไหน บอกเพื่อนมีที่เพื่อนของเธอที่ดูไบจากนั้นก็ได้ย้ายครับว้าวปาวานจากนั้นแรมซี่ก็ได้ถามเพื่อนของเธอว่ามีขายกับมีขายกับเจ้าชายและในอีกถึงสองวัน จะมีงานวันเกิดเจ้าชายฮะ เจ้าชายจอร์แดนฮะตอนนี้กำลังมีงานเลี้ยงฮะว่า ภารกิจจริงยาเทพก็ได้เริ่มขึ้นพี่โรมันได้วางแผนครับดอมกับพี่ ดอมลงมาละ
ยังไม่รู้บอกว่ายังไม่รู้ก็จบ
ก็ได้แฮกระบบครับแต่ตอนนี้ระบบผิดพลาดครับ และแผนก็พังฮะและพี่ชอก็ได้บุกเข้ามาฮะจากนั้นก็ชิ่งรถฮะกระโดด ข้ามฮะ ซิ่งข้ามตึกแล้วครับว้า
โอ้โหโคตรโหดเลยครับทุกคน กระโดดข้ามตึกแล้วครับ ตอนนี้ภารกิจชิงตาเทพก็ได้สำเร็จแล้วครับ แล้วครับพี่ชอก็ให้ นี่ให้กับพวก Nobody และตอนนี้กำลังค้นหา พวกชอฮะตอนนี้พี่พวกพี่ดอมก็ซิ่งไปจะจับ พวกชอชอนะฮะ ชอกำลังกินข้าวอย่างอร่อยอร่อยแบบชิลมาก และจากนั้นก็ ทำการต่อสู้เฟียกระเบิดกันฮะ ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้พวกพี่ดอก็ได้มาตั้งหลักนะฮะ ว่ากำลังจะฆ่าทุก เรื่องจาคดีและพวกพี่ดอมก็ได้มาเตรียมตัวกันนะฮะ เตรียมอาวุธนะฮะ เริ่มต้นครับ จะเกิดสงครามกันนะครับ จากนั้นก็ พวกพี่จาคดีก็ได้พาฮอมาด้วยครับ โอ้โห สุดยอดเลยฮะ และพวกเขาได้พาโดรนมีปืนนะฮะทุกคนได้ ทุกคนก็ได้เริ่มแผนสลับตัวแรมซี่นะฮะ เพื่อหลบตาเทพแล้วฮะ ตอนนี้กำลังสลับตัวเพื่อจะให้เข้าข้อมูลพี่ดอม กับพี่ชอก็ได้ซิ่งกันครับ ทุกคนจะตีกันแต่พวกพี่ดอมกับพี่ชอซิ่งรถกันฮะหนีระเบิดด้วยฮะ ตอนนี้ ไบอันกับแรมซี่กำลังเพื่อไปหาแฮกเข้าข้อมูลครับ ตอนนี้กำลังเข้าหาจุดสัญญาณที่เร็วที่สุดแต่พวกเขารู้ครับเลยทำลาย ทำลายเสาสัญญาณที่ดีที่สุดซิ่งกันอย่างเดียวครับสองคนนี้ไม่สนอะไรเป็นอะไรครับได้ทำลายเสาสัญญาณอย่าง แฮกข้อมูลไม่สำเร็จ พี่คอปก็ได้ ไม่ทันแล้วฮะ รีบมาช่วยพวกพี่ดอมกันครับสองคนก็ กันต่อกันครับ
ฟันต่อฟัน ตาต่อตาตูดต่อตูดเสียวดากไหมคะที่รัก เอออ่า ตอนจากนี้ไบอันกับพี่จ่าพนมได้ต่อสู้กันฮะ ตอนนี้ ใส่กันพุบพับพุบพับ และ ไบอันก็ชนะพี่จ่าพนมและตอนนี้เอเลน่ากับแรมซี่ได้มาอยู่ด้วยกันฮะ ตอนนี้พวกเธอโดนจับตาจาก และพี่คอปก็ได้ซิ่งรถพยาบาลมาฮะ โอ้โห สุดยอดโคตรเท่เลยครับทุกคน ซิ่งมาแล้วครับ ตอนนี้ไบอันกำลังแฮกเข้าข้อมูลอย่างสำเร็จทั่วโลกแล้วฮะ แรมซี่ ตอนนี้พี่คอปและพี่ดอมและพี่ชอก็โจมตีกันอย่างต่อเนื่องฮะ และโดนระเบิดมาฮะ จากโดนฮะ ตูม พี่คอปได้เอา ร้อยนัดยิงใส่ เฮลิคอปเตอร์ครับยิงตูมโอ้โหไม่โคตรเท่เลยครับ ตอนนี้จากนั้นก็ระเบิดแล้วจากนั้น พี่คอปก็ได้ซิ่งรถชนเข้าเฮลิคอปเตอร์ พี่คอปก็ยิงครับระเบิดตูม ตายครับ ตอนนี้ ตอนนี้พี่พี่ดอมก็ได้สลบไปฮะ เอเลน่าได้รื้อฟื้นความจำของเธอได้เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้พี่ดอมก็ได้สลบไป ฮะและคอปและชอก็ได้โดนจับอย่างคุกที่แน่นหนาที่สุด และทุกคนก็ใช้ชีวิตกันอย่างสงบ และพี่พี่ดอมก็ให้ไบอันใช้ชีวิตอย่างพ่อลูกอ่อนอย่างตามที่ฝันไว้นะครับ โอ้โหโคตรสุดยอดเลยครับ หนังเรื่องนี้ สุดยอดจริง ๆ ครับ ต้องไปดูครับ โอ้โห
พี่คอปก็ได้พี่ไบอันก็ได้นี่ครับพี่ชอก็ได้ขับรถซิ่งออกมาคนเดียวฮะ และไบอันก็มาส่งฮะ เป็นฉากสุดท้ายที่สองคนได้เจอกันและไบอันก็เป็นฉากเป็นหนังภาคสุดท้ายที่ได้แสดงเพราะ หลังจากนั้นพี่แกก็ได้เสียด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ฮะ หนังทุกเรื่องที่มีไบอันกับดอมได้แสดงกันมาครับหนังก็ตัดเป็นจบอันที่เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ